ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หนึ่งราศีอู้ฟู่เกินต้าน ดวงดี หมอช้าง ทศพรศรีตุลา ได้ออกมาเผย ช่วงนี้จะมีหนึ่งราศีที่ดวงอู้ฟู่เกินต้าน ถือว่าดวงดีมากๆค่ะ และราศีไหนจะเป็นคนที่ดวงดีในหนึ่งราศีนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ราศีที่ดวงดีในช่วงนี้ได้แก่ชาวราศีตุล จังหวะดวงดาวการเงินจะแข็งแรงมาก ทำให้คุณมีโอกาสจะได้เงินก้อน หรือว่าเงินที่คุณกำลังรอคอยคำตอบอยู่ หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะเคยมีปัญหาหรือความติดขัดในเรื่องของการเงินในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ เหมือนกับมันจะมีคนมาคอยช่วยเคลียร์ ช่วยจัดการ ช่วยคลี่คลาย มีมิตรสหาย เพื่อนฝูงมาช่วยเหลือ ทำให้การเงินของคุณนั้นพบกับแสงสว่าง พบกับทางออกที่ดีค่ะ ส่วนเรื่องการงานเป็นราศีที่เรียกว่าเพิ่งจะพ้นเคราะห์ไปในเดือนมกราคมที่ผ่านมา คุณเป็นราศีที่อาจจะเจออุปสรรค ปัญหาความวุ่นวายในเรื่องของงานเข้ามาเยอะ วุ่นมาก แต่ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดวงคุณจะเริ่มคลี่คลายเป็นในทิศทางที่ดีขึ้น รวมไปถึงในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม ใครอยากจะลงทุน อยากจะเปิดร้าน อยากจะมีธุรกิจอะไรใหม่ๆ จังหวะดวงในเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้างจะส่งเสริม ทำให้มีโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นที่ดีด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ